ถือว่าหายากนะคะรุ่นนี้นะ แล้วก็ได้ราคาดีด้วยรถปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก แต่สภาพใหม่กริบเลย Ford Ranger สองจุดสอง Wildtrak ค่ะคุณพี่ คันนี้ได้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยคุณพี่ ใครสนใจนะคะอย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มนะ บอกเลยว่าวันนี้จัดมาให้ราคาสุดคุ้มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันกระบะมือสองนะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับอันอันทอโต้นะคะ วันนี้อยู่ที่บริษัททอโต้สำนักงานใหญ่มีนบุรีนะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะ วันนี้จัดกระบะราคาดีมาให้ดูอีกหนึ่งคันเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะ Ford Ranger สองจุดสอง นะคะเป็นตัว Wildtrak ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับ หนึ่งหมื่น กิโล ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ ผ่อนตกเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะคุณพี่สภาพตัวรถนี้ต้องบอกเลยนะว่า รถปีต่ำจริง แต่สภาพเนี่ยไม่มีช้ำ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำกลับสีกอไม้มาแน่นอน สภาพสวยๆ เดิมโรงงานแบบนี้เลย ตัวนี้จะได้เป็นสีดำนะคะ แหลกหลังคาติดมาเรียบร้อย พร้อมกับ roll bar ชุดแต่งเดิมจากศูนย์นะคะ มาดูตัวรถคันนี้คุณพี่ ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริง มาลองขับมาลอง test drive กัน เข้ามาได้เลยเนี่ยค่ะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะ ส่วนของคันนี้เนาะไฟหน้าเขาจะได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะพี่ๆนะ ถ้าใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอน และที่สำคัญเรามีการตรวจรถให้นะคะ มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุดการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมมีใบเซอร์การันตีนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนาะป้ายทะเบียนก็จะเป็นกรุงเทพแล้วนะคะโลโก้นะคะ Ford อยู่ครบทุกตัวหนังสือไม่มีชำรุดหล่นหายนะคะคันนี้ สวยมากๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมบอดี้แก้มข้างเดิมๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นยางเดตันนะคะ ปี ยี่สิบสาม ดอกยางก็ยังเยอะๆเลยนะ ดิสเบรกคู่หน้านะคะ โช้คอัพซุ้มล้อนี่ให้ดู ไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมนะคะ ตัวนี้ก็ตามการใช้งานเนาะ ตัวรถก็ค่อนข้างที่จะปีต่ำนิดนึงนะคะ แต่ว่าสภาพตัวรถยังสวยอยู่นะ บอดี้ด้านข้างสวยๆเลยนะคะ คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ แหลกหลังคามีมาให้ครบนะคะ บอดี้แผงประตูไม่มีร่องรอยลักยิ้ม การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะ สวยค่ะ น่าใช้งานนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมรอบคัน มือเปิดบันไดข้างนะคะ สภาพยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ กระจกมองข้างเขาจะได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วย นี่ภายในนะคะ มาดูกัน จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ นี่พร้อมกับสติกเกอร์ Wildtrak ชุดแต่งเขามาแบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ จอก็จะเป็นจอวิทยุนะคะ เดิมโรงงานเนาะ คอนโซลคอนโซลยังสภาพสวยแบบนี้เลยนะคุณพี่ แอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ นี่ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ Power Outlet มีนะคะคันนี้ สภาพนางฟ้าจริงนะคะ ยังสวยอยู่เลย ระบบ Traction Control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลก็มีมาให้ครบเลยนะคะ เรียมสันคมบอดี้หัวน็อตนะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะ สภาพเดิมๆนี่ เหลือทำความสะอาดเพิ่มเติมแค่นั้นนะคะ ตัวรถพร้อมใช้งานนะ ยังขับคล่องอยู่เลยนะคะ นี่เหลี่ยมสันบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเลยนะ สวยนะคะ ได้รถสภาพนางฟ้าแต่ได้ราคาเบาๆไปใช้งานนะ หัวน็อตเลยนะคะ คลิปกริปเดิมๆ ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น เดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลา พี่ลองมาดูรถมาขับมาลอง test drive กันก่อนได้นะคะ ถูกใจว่ากันได้เลยนะคะ ด้านหลังนี่ เบาะตึงๆนะคะ เป็นเบาะหนังสลับเบาะผ้าแบบนี้ หนังกึ่งผ้านะคะ หลังโครงหลังคาด้านบนนะ สะอาดสะอ้านนะคะ รถปี สองพันสิบห้า ดูแลดีนะคะคุณพี่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ไปใช้งาน ขนได้บรรทุกหนักได้วิ่งทางไกลได้สำหรับใครที่ เป็นสายแบบต่างจังหวัดชอบเดินทางเนาะ คันนี้ก็จัดได้เหมือนกันนะคะ ตัวรถพร้อมใช้งานนะ สภาพยังโอเคแบบนี้เลยนะคะ ไม่ถือว่าช้ำแน่นอนคันนี้นะคะ สวยเป๊ะนะคะ นี่ เหลี่ยมบอดี้สันคมมาเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้น แม็กอลลอยเดิมทั้งสี่ล้อ ยางปีเดียวกันสี่เส้น ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานนะคะ คันนี้ พร้อมสติกเกอร์ Hi-Rider นะคะ โลโก้ Ford ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เขาก็จะไม่มีจอไม่มีกล้องถอยมาให้นะคะ แม็กไรเนอร์สภาพสวยมากๆนะคะ พี่ๆดูได้เลยนี่ roll bar ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหลังติดไล่ฝ้าไล่หมอกไฟเบรกติดตรง roll bar เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตไฟท้ายนะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลามาเลย สภาพสวยๆเป๊ะๆเดิมๆ มาเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยคุณพี่ Ford รุ่นนี้นะ บอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้สี่ประตู ขับสบายนะคะ ขับนิ่มนะ สภาพสวยโรบาชุดแต่งของแต่งครบนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะคุณพี่เป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ลิตรนะคะอ่าเครื่อง สองพันสองร้อย ลิตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เขาดูแลดีใช้งานดีนะคุณพี่นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ปกติเลยแล้ววิ่งปีละไม่กี่หมื่น วิ่งปีละไม่กี่หมื่นโลเองนะคะ เพราะว่ารถมันปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก วิ่งไปแสนกว่าโลนะคะ ตกปีละหมื่นกว่าๆ หมื่นสองนะคะ ประมาณนี้ สภาพสวยๆแบบนี้เลย พร้อมใช้งานค่ะ ชุดแต่งนะ ภายในสะอาดสะอ้าน หัวน็อต เหลี่ยมสันคม บอดี้ทุกอย่างมาเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยแรงสิ้น โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเนาะ คันนี้ขอรายได้ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีนะคะ แผ่นเพจนะ ตรงนี้เลขเครื่องเลขหางเขาตรงเดะนะคะ กระจกออโต้หนึ่งบาน แล้วก็แมนนวลสามบาน เหลี่ยมสันคมด้านข้างสภาพนางฟ้าแบบนี้เลย สี่ประตูข้อดีมีเยอะคุณพี่หนึ่งเลยขับสบายนะคะ ไม่ปวดขาสองเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยเป็นรถค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นรถครอบครัวเนาะ ใช้เป็นรถครอบครัวได้ขนหนักบรรทุกหนักได้เหมือนกันนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะ นี่แบตเตอรี่สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาปกตินะ เสียงเครื่องยนต์ไม่มีปกติเลยนะคะ เสียงเครื่องเงียบๆแบบนี้เลยนะ พวงมาลัยเขาได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นหนังเดิมจากโรงงานนะ สวยอยู่นะคะคันนี้ สามารถสั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ปรับเซตม่านหน้าจอได้ฝั่งนี้นะ หนังเดิมๆเลยนะคะ ถือว่าภายในสวยสะอาดนะคุณพี่นะคันนี้ แอร์เขาจะเป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ มีจุ่มอ่าปุ่ม power outlet มาให้สองปุ่ม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเมนูนะของตัววิทยุ ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้หมดนะคะ สภาพนางฟ้าอยู่นะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาจัดได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือนะ ช่องเก็บแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระด้านในนี่มีมาให้สองชั้นแบบนี้ ด้านล่างก็จุของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานรีบมาจับมาจองกันได้เลย หลังคงหลังคาสะอาดสะอาดนะคะ กระจกมีมาให้ในที่บังแดดแล้วเรียบร้อย ไฟเก๋งเขาเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ สีส้มแบบนี้ มีมาหนึ่งฝั่งนะคะสำหรับตัวกระจก กระจกตัดแสงด้านหลังได้เป็นตัดแสงแบบแมนนวลอยู่นะคะ สภาพสวยนะ หนูมองว่าถ้าได้ไปในราคา สามแสนเก้ เก้าหมื่นเก้าพัน คุ้มนะ เพราะว่าตัวรถนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง และเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ หนึ่ง ปีนะ พวกหนูดูแลหลังการขายให้ หนึ่ง ปีนะคุณพี่ ออกไปนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็คือนำรถเข้ามาให้พวกเราดูแลได้เลยนะคะ นี่สภาพสวยๆ ดูแลหลังการขายให้ตรวจรถให้มากกว่า สองร้อยสิบห้า จุด มีใบเซอร์การันตีนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน ใครที่ไม่สะดวกมาดูรถ ไม่สะดวกมาลองขับมาลอง test drive มาวันรับรถเลยก็ได้นะคะ แต่เรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย และมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน Ford Ranger นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง Hi-Rider และเป็นตัว Wildtrak เนี่ยนะ ปี สิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก ถือว่าได้คุ้มคุณพี่ เดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ด้วยนะคะ มาดูกันต่อหน้าห้องเครื่องยนต์คุณพี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลย วิ่งใช้งานปกติคุณพี่ตัวสายพานนี่ไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงานเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สองพันสอง นะคะ สภาพห้องเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึม หัวน็อตไม่มีโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาเลยนะคะกรองอากาศหม้อน้ำ coolant ของเหลวทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะ นี่หัวน็อตด้านหน้าตัวไฟนะคะ ไฟเดิมเลยนะโลโก้ Ford ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะ แบตเตอรี่นะคะเราเช็คให้เนาะนี่เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่เดือน เดือนเก้านะคะเดือนเก้าปีหกแปดเพิ่งเปลี่ยนไปนะคะก็ใช้งานกันอีกยาวๆได้เป็นปีนะคะคุณพี่ปั๊ม เอ บี เอส ทุกอย่างอยู่ครบหัวน็อตกิ๊บกิ๊บไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาตัวอาคารสภาพสวยๆหัวน็อตฝากระโปรงนี่เดิมๆเลยนะคะรูกลมเม็ดอาร์คสวยๆฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีตกท้องช้างนะ สภาพเดิมเลยนะคะทุกอย่างเราเช็คให้หมดเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะให้พี่ๆดูนะคะถ้าถูกใจว่ากันได้เลยซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มให้พร้อมโอนนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาก่อนปล่อยเราก็มีการล้างทำความสะอาด maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวดูแลตรวจเช็คให้ทุกอย่างเนาะ เปลี่ยนให้หมดนะคะให้เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะพร้อมใช้งานนะคะส่วนใครที่สนใจนะคะอยากมาจัดไฟแนนซ์มาลองขับพี่โทรหาหนูได้เลยตามช่องทางด้านล่างส่วนใครที่ไม่สะดวกเนาะเดี๋ยวหนูมีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะมาจัดได้เลยสำหรับ Ford Ranger คันนี้บอกเลยว่าราคาสุดคุ้มปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนตกเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นคุณพี่ผ่อนยาวๆได้เลยนะคะใครสนใจนะทักเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Ford Ranger คันนี้นะมีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้หนูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่ๆสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ